สวัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจ แฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว วันนี้ผมจะมีเรื่องราวดีๆมาบอกกับแฟนๆเพจแฟน YouTube ของผมทุกท่านนะครับ เอ่อ การโคจรของดวงดาวต่างๆเนี่ยนะครับ ทั้งสิบดวงเนี่ยมันก็จะมีผล ส่งผลทั้งดีและไม่ดีกับทุกๆราศีทั้งสิบสองราศีนะครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมา ช่วงประมาณสิงหากันยาแล้วก็จากช่วงนี้ครับไปจนถึงข้างหน้าเนี่ยนะครับ มีอยู่สี่ราศีที่ได้รับผลที่ดี มากจากดาวใหญ่ก็คือจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัส ส่งผลให้ ดีในหลายๆด้านทีเดียวนะครับ สี่ราศีที่ผมจะบอกตรงนี้เนี่ยก็คือ หนึ่ง ชาวราศี มิถุน สอง ชาวราศีธนู สาม ชาวราศีกัน สี่ ชาวราศีมีน ด้วยกลไกแห่งการโคจรของดวงดาวตรงนี้ นะครับส่งผลดีกับทั้งสี่ราศีที่ผมได้บอกไปยิ่งถ้าเกิดพื้นฐานดวงของท่าน มีลักษณะของดาวที่ดีด้วยแล้วมันก็ยิ่งส่งผลดีได้อย่างนานาประการนะครับผมจะไล่ไปทีละราศีนะครับ เช่นชาวราศีมิถุน ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์เนี่ยโคจรอยู่ในภพที่สี่ของตัวท่าน ภพที่สี่ตรงนี้เนี่ยในหลักของโหราศาสตร์เขาเรียกปทุมเกณฑ์ปทุมก็คือลักษณะของดอกบัว มันหมายถึงเป็นโยกเกณฑ์ที่ดีมากแม้ว่าดาวพฤหัสตรงนี้จะอยู่ในลักษณะของการโคจรที่เขาเรียกว่าบางคนจะบอกว่าแสงต้องการให้แสงสว่างกว่านี้หรืออะไรก็ตามนะครับแต่จริงๆมันอยู่ภพเนี่ยมันดีสุดๆแล้ว นะครับ เชื่อซินแสหมิงนะนะครับก็ทำให้ชาว ราศีมิถุนเนี่ย ได้รับ พลังของดาวจูปิเตอร์ตรงนี้เนี่ยส่งผลให้เขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้หลากหลายประการด้วยกัน หนึ่ง มีโอกาสที่จะประสบการความสำเร็จในเรื่องของความเป็นปึกแผ่นมั่นคงในเรื่องของฐานะ นะครับ บางคนก็อาจจะได้ไปซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัย หรือบางคนก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของงาน เช่นตำแหน่งหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานมีการก้าวขยับไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น นะครับ สอง ชาวราศีมิถุนจะมีโชคดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง เรื่องความรัก นะครับ เอ่อ เพราะว่าดาวพฤหัสตรงนี้เนี่ยไปอยู่ในภพที่สี่นะครับ เป็นลักษณะที่ เอ่อ ส่งแสงที่ดี เพราะว่าดาวพฤหัสในตำแหน่งดวงเดิมของชาวมิถุนเนี่ยอยู่ในภพที่เกี่ยวกับคู่ครอง ก็โคจรมาอยู่ในภพที่สี่ ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เช่นกัน ฉะนั้นใครที่ผ่านมา โสดเป็นผีตานีนะครับ หรือว่า เอ่อ ความรักไม่ลงตัว ชาวราศีมิถุนก็จะความรักลงตัวซะอย่างนั้นแหละครับ ลงตัวเฉยๆแบบ นิ่มๆเลย นั่นคือการโคจรของดวงดาวที่ผมได้อธิบายให้ฟังไปแล้วว่ามันเป็นการโคจรที่ดีมากสำหรับชาวราศีมิถุน อีกเรื่องหนึ่งก็หมายความว่า เอ่อ ชาวราศีมิถุนจะเป็นช่วงที่เขามีความรู้สึกมันมีอะไรบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา และถ้าคุณสังเกตดีๆ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้น นะครับ ส่วนชาว ธนู ราศีธนู ดาวจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสตรงนี้มาลอยอยู่ภพที่สิบ คือภพ เอ่อ ลอยกลางฟ้า ภพเขาเรียกภพ ภพลอยกลางฟ้านะครับ ภพที่สิบ ก็ส่งผลดีครับ บางคนบอกว่าแหวนแสงมันยังไม่ ไม่เพียงพอ มันพอแล้ว คุณรู้ไหมว่าดาวพฤหัสมาอยู่ภพสิบตรงนี้สำหรับชาวราศีธนูเนี่ย ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับ ยิ่งกว่ามหาอุดสองตัวอีก ยิ่งกว่ามหาอุดสองตัวอีก ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้เรื่องของโหราศาสตร์เนี่ย โอ้ถือว่า ไม่ได้เลยนะ มันเป็นเรื่องกฎยกเกณฑ์ที่สำคัญมาก ย้ำอีกครั้งว่าดาวพฤหัสมาอยู่ในภพที่สิบ ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ยิ่งกว่ามหาอุดสองตัวอีก ซึ่งมหาอุดก็ว่ายิ่งใหญ่แล้ว อันนี้คือยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ ทำให้ชาวราศีธนูประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน บางคนก็ได้ลงหลักปักฐาน การงานที่แน่นอน บางคนก็ได้เปิดธุรกิจ บางคนมีออฟฟิศใหม่ นะครับ บางคนก็ เอ่อ การงานเข้ามาแบบ ทำไม่ทันเลย และเช่นกันดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ตรงนี้สำหรับชาวราศีธนู ยังส่งผลดีในเรื่องของความรักด้วยครับ จะหมายความว่าคนลัคนาราศีธนูเนี่ย เอ่อ จะได้พบคนที่ถูกใจนะครับ ดาวมันย้ายขยับดีมาตั้งแต่ เอ่อ จะต้องบอกว่ามันเริ่ม เริ่มที่เดินดีเลยก็คือประมาณช่วงกันยาที่ผ่านมานะครับได้พบปะจะเจอเอ่อสิงหากันยาที่ผ่านมาได้จะเจอคนที่ถูกใจ เอ่อมีความรักที่ลงตัว แล้วก็ เอ่อมีความสุขอย่างมากในการดำเนินชีวิต นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสตรงนี้ ผมบอกแล้วว่า เป็นดาวที่ ทรงพลานุภาพที่สุด เป็นกมุตเกณฑ์ก็คือเป็นดอกบัวเป็นดาวใหญ่ แล้วก็การเงินก็จะดีขึ้นด้วยสำหรับท่านท่านที่อยู่ในลัคนาราศีธนูนะครับ และแน่นอนสำหรับชาวราศีกันและชาวราศีมีนดาวพฤหัสไปทับตำแหน่งราศีกัน สำหรับชาวราศีมีนเนี่ยดาวพฤหัสไปอยู่ในภพที่เจ็ดก็คือภพเกี่ยวเรื่องของความรักก็แน่นอนครับราศีกันกับราศีมีนก็จะได้รับพลัง ที่ดี ของดาวพฤหัสที่ทรงคุณค่าตรงนี้ให้ท่านมีความเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งใดก็จะทำให้ท่านมีความสำเร็จ สมหวัง และนี่คือสี่ราศีที่ผมได้บอกไปนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า ราศีอื่นๆไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผม มาอธิบายถึงดาวใหญ่ๆก็คือจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสที่มันส่งผลกับราศีทั้งหมดสี่ราศีตรงนี้อย่างเด่นๆเลย นะครับย้ำว่าหนึ่งราศีมิถุนสองราศีธนูสามราศีกันสี่ราศีมีนนะครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุ นาคทองขอลาท่านไปก่อน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ